เดียวอิ่มแล้วเนี่ย
ไหนดูสิ โอ้เห็ดปวกไง
ไอ้บวกจิกจ้า
จ้ะ ปวกจิกดึงดีๆเด้อ อ่ะ ดีใจบ่ได้เก็บเห็ดปวก เออ อ้าวเก็บเลยจ้า
จะออกมา
เอาปลาสิจิ้มให้บางครั้งไม่คนเจ็บเด้อ
จิ้มมา
เอาอย่างพี่กัน
อ่ะ
อ่ะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวอ่ะ
อุ้ยขามันยาวนี่
จิ้มก่อน
เอาแยกเสด็จเหรอ
เอา
อ่ะ
ก็ถนัดแล้วเนาะของซ้ำ
อืม
ฮะ
อู้
ฮะ
ขาใหญ่ด้วย
อืม
ฮะ
เก็บดีๆจ้ะ
โอ้ย
ฮะ
ยายสับรัวๆเลยเหรอ
โอ้
ว่าก็ซ้ำงัดไว้อันนู้นก็เก็บสิ
ยายงัดไว้ยายงัดออกให้
เอาทีนี้เก็บว่า
โอ้ยยาย ใครมางัดมาทำ
ใครยายที่ <laughs> ยายเก็บมาหรือยังไงบุญ
อุ้ย
อ่ะมาข้าวข้าว
มะม่วงมะม่วง
มะม่วงจะได้มาหักมะพร้าวมันตัวเล็กๆมา แข็งเก ลูก
เก็บเลยจ้าไหนดูก่อนดูก่อนจ้าโอ้โหทำไมดอกสวยงามอย่างนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าดูก่อนสิ
ยาย
โอ้
โอ้โห เอาเก็บจ้า ติดดีๆเดี๋ยวหัวหัก
เสร็จแล้ว
หัวแข็ง
ช่างไม่ได้หรอกของอร่อยไหนดูสิ
คำเดียวอิ่ม
เอาเยอะไหมเอามา
คำเดียวอิ่มแล้วเนี่ย
ไหนดูสิ โอ้เห็ดปวกไง
ให้บวกจิกจ้า
จ้า ปวกจิกจ้า
จิกจิกเลย
เอาเก็บมาจ้า
นี่
ดึงดีๆเด้อ จ้ะ ดีใจบ่ได้เก็บเห็ดปวก
ตาแฟนเลยมือมันออกไปเลยนะครับ
เออนี่ เดี๋ยวมืออื่นน่ะสิหลายกว่านี้เนาะ
แล้วทามันออกมา
เรายังไม่ดู
มืออื่นนี่มันเริ่มออก
นี่คือกกมะม่วง
ความพอจะออก
เออมันออกแต่ต้นบักม่วง
ยายบอกแต่ยายบอกว่ามี
ข้างต้นตรงนี้ยายก็ว่า
มันอยู่ติดกันเนาะมองมีเอารีบเก็บ ดึงดีๆดึงค่อยๆดึงเด้อ
คอยดึงนะดึงได้ไหมต้น
ยาย
ดึงไม่ได้อ่ะเด้อ
งัดงัดงัด
ให้ยายงัดให้เอา
เก็บเอาเลยลูก
มันจะแข็งเหรอ
แน่เนาะข้าวข้าว
แม่ ขายาว
เก็บดูดีๆมันแข็งแกเดอยู่แข็งงามจังเลย
นั่น
เอาเร็ว
อู้ใครมังอ่านมาเยีย
เก็บอีกลูกมัน
สวยมากสวยมาก
ถึงใจ
ได้
นะฮะ
ทำเจอให้บัวขาวดอกหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยไปเก็บ
งัดงัดงัด
งัดงัดงัดแตกหมดแล้วจ้ะ
แตกหมดแล้วก็ช่าง
เอาใส่ที่ใส่ก่อนนี่ค่ะ นี่ค่ะ
อู้
โอ้
มันก็จะโผล่
ไหนดูสิ
ขี้ดินขี้ดิน
มันก็จะโผล่
ไหน อ่ะ
งัดเลย
งัดแล้วตัวนี้งัดแล้วอ่ะ
งัดแล้วงัดแล้วหนูจับลอง
เอางั้นลอง
ดึงขึ้นมา
ลองทำไมก็จะลองงัดแล้วนะ
งาน
ยายงัดไว้ให้แล้ว
บัวขาวใช่ไหมบัว
เอาดึงดีๆ
เอา ไงงัดต่อ
อ่ะ
เก็บไม่ได้
เก็บมันจะเก็บง่ายๆอ่ะ
เฮ้ยทหารกูจอก็เลยทหารทหารมันเก็บ
อ่ะไหนดูสิ
หมดแล้ว สวยงามนะเก็บ
อ่ะ
หาต่อ
ดี อาศัยดีๆลูกเขาทำนั่นได้แกงน้อยหนึ่ง
จ้ะ เดี๋ยวแกงหน่อยนึงเดี๋ยวออมนึง
หาต่อ
กินปากมันก็ดี
ละจ้ะ
หาต่อหาต่อ
หาต่อหาต่ออาจจะไปหาทางไหนที่มันเคยออกใช่ไหม
กินปากมันพอดีลูก
ใช่
มันดีแล้วมันกินที่สุด
มา
น่ะ
ตามมา
น่ะ
ตามมาไปเลย
ตามมาน้องกิติมมาจะไปหาทางใดอีกอะเนาะเนาะตามมา
สนิทละ
ตามมาสิ
มันออกมองเดียวแล้วมันจะเห็น
นี่ไงเจอแล้ว
ไหน เจอหยังเจอบักมี่ โอ้ น้องกิติมมาเจอแล้วเจอบักหมี่อยู่สัน
นี่เราย่ายก็ไป
เจอบักมี่ จะออกอยู่แถวๆนี้ละห้องแนมบ่เห็น มาหาสิไปรอเห็ดยัง
หมดแล้วเหรอเนี่ย
เรายัง รอสวนมาท่านเบิดอยู่อ่ะรอไปเรื่อยๆอะไรจุจุจิจินี่ฮะ ให้เบิ่งอียังจุพออียังมา ไหนดูสิ โอ้เพิ่นพอเห็ดแดงเนาะค่ะเนาะ อ่ะเก็บเก็บเก็บ เก็บไปใส่กันเนาะอันหน่อยๆเพิ่นอย่าเอาเด้ออันหน่อยๆ ไหนให้เบิ่งให้เบิ่งป่าเบิ่งเนี่ย โอ้ดอกหน่อยๆดอกตุ้มๆอ่ะ
ตุ้มมาตรงนี้
ไหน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 จ๊ะ ไหน
ได้ไหม
โอ้เก็บมาเลยได้อ่ะ โอ้
ตาย
เอามาได้
มันก็ตาย
แตกช่างมันเอามาแตกก็เอาไม่เป็นไร เอามา
ได้ไหม
ไหนดูสิมันดูใกล้ๆมันสองดอกเชียวเหรอ ไหนเอาไป อ่ะเก็บมารวมกัน อันนั้นไม่ได้เลยน่ะ
ไหน
นั่นไอ้ตัววางอยู่นู่นน่ะ น่ะน่ะ ได้ไหม
ได้ ไปหาต่อ ทางนี้ไม่มี
หาต่อหาต่อ
ทางนี้ก็เยอะนะ
ไหน
ทางนี้ก็มีนะ แล้วทำเจอเห็นที่คล้ายๆเห็ดทองเลย
เหรอ
มาดูดิ เดี๋ยวพาไปดู
เอายังมาอ่างนี่ ดมผอมให้เบิ้ง อ่างเฮ็ดบอกดอกเดียวนี่บ่
ขาใหญ่เยอะ ขามันใหญ่นะก็มัน
<laughs> โอ้ขามันใหญ่โอ้เอาไป
หมุน
ขาใหญ่ อ่ะ ไหนมีอีกบ่ ยังเลาะมาหลายเติบบ่ได้นี่
เราต้องหา
โอ้เฮาต้องหา ว่าป่าก็เมื่อยได้นี่ฮะรอบสวนล่ะสิมีสำนีบ่เฮ็ดปวกนี่เนาะ ค่ะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศหลังสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ สดใสแห้ง ท้องฟ้าก็มีเมฆบางๆแล้วจ้ะเนาะ จ้ะ นี่ค่ะ น้ำเพิ่นก็มาอีกแล้วนะคะบ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดอีกค่ะตอนนี้ เขาก็เพิ่นกำลังถ่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะบางส่วนก็ออกห่วงแล้วก็มี น้ำมาท่วมรอบนี้จะสิเป็นแนวใดอีก ถ้าลุ้นเอา ว่า เพิ่นสิเป็นจังได เห็นน้ำแล้วก็ท้อแท้ อีหยัง ไข่อะไรเห็ดอะไรจ้าหุ่นน้องกินเต็มหุ่นว่าไข่เห็ด ไข่เห็ดยังกับบ่หูน้องกินเต็ม
ว่าขายได้ฟรีในบ้านเรากินตาย
เหรอโหเห็ดเบื่อ
เอ็ดก็ไปต่างหาก
โอ้เห็ดก็ไผ่เขาเห็ดเบื่อกินมาได้เนาะน้องกินเต็มเนาะ
มีไข่ด้วย
โอ้กินเต็มเขาก็รอมาเบิดแล้วเนาะ มื้ออื่นมันจะสิมาเบิ่งใหม่บ่น้องกินเต็ม เพราะว่ามันเพิ่งออกแม่นบ่ มันก็เริ่มออกมือมันเริ่มออกมืออื่นคือสิหลายกว่าเก่าแม่นบ่น้องกินเต็มแม่นบ่
แล้วมาดู
ฮะ
มันออกในก็มันออกในนี่
ไหน โอ้
ไม่ใช่
ไหนไหนไหน โอ้ยน้องกินเต็มว่ามีเห็ดหยังหรอกเห็ดเบื่อมันออกอยู่ใน กระถางยายเพาะบอกข่าวเนาะจ้ะเนาะอันน้องกินเต็มเพายางมา
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
อันนี้ใกล้เติบละอ่ะมือเราจะมารอใหม่แม่นบ่ อ่ะมาก่อนจบคลิปฝากกันยังเนาะจ้ะเนาะ
ก่อนจบ
อ่ะเบิ่งนี่ก่อนเดี๋ยวเบิ่งก่อนผลสรุปผล ได้อ้อหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวอื่นเราจะมาเบิ่งใหม่อ่ะก่อนจบคลิปฝากยังเนาะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคุณเสริมของนิ channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าสวัสดีครับจ้าบ๊ายบายจ้า โหมันเป็นคลิปเลยเนี่ย